แรกก็ได้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ปลาขาวสูตรโอ้บักใหญ่เลย มาลุ้นบาทแรกว่าสิหมานบอนะครับ แต่ตามความคิดผมว่าบ่เป็นตาพลาดครับ น้ำไหลๆแบบนี้ คิดว่าจังได้ก็ถือครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมบาทแรกนะครับ โอ้ บาทแรกก็ได้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ปลาขาวสูตรโอ้บักใหญ่เลย ปลาขาวสูตรก็ปลายังล่ะ ใช่ล่ะ ปลาขาวสูตรก็ปลาขาวหน้าครับผม บาทแรกกับมานแล้วนะครับ นี่โอ้ตัวบักใหญ่เลย โมเมนต์หน่อยๆเลยพี่น้องนี่เปรียบเทียบกับแขนผมเบิ่งเด้อ ตัวใหญ่แห้งอยู่เด้ครับปลาสูตรนะครับเพีย รุ่นแขนนะครับ ประมาณเครื่องโลได้อยู่ครับตัวนี้ สูตรใหญ่ครับผม บาทแรกกับมานแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปรุ่นเรื่อยๆนะครับ โอ้ใหญ่